ใครบอกว่าโตโยต้ารถนอกกระแส ตอนนี้ผมบอกเลยว่ากระแสโตโยต้าเนี่ยโคตรมาโคตรแรงนะ บอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ย modify กันต่ำกว่า 700 ม้า ไม่มีที่ยืนครับ คงจำได้นะ คือช่างกล้าเนี่ยก็เป็นคนแรก ๆ ที่แข่ง Toyota Revo Big Six คันนี้เคยลงปก XO ด้วยเมื่อปี 2019 เดี๋ยวไปดูกันครับว่าปัจจุบันเนี่ยช่างกล้าเนี่ยจะมีเทคนิคการ modify อะไรให้กับเจ้า Super Revo ให้ทั้งแรงและทนครับ แล้วก็เป้าหมายปีนี้ช่างกล้าจะทำเวลาไว้ที่เท่าไหร่ครับ ไปคุยกับช่างกล้าเลยครับ สวัสดีครับช่างกล้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือโตโยต้าเนี่ยจริงๆมันดีแหละ ด้วยความที่เทคโนโลยีมันรุ่นใหม่มีความละเอียดละออมาก
ครับ
แต่ทำให้การ modify เนี่ยหลายคนก็อาจจะยังหาไม่เจอ
ใช่ต้องบอกก่อนว่า ตอนที่เขาออกมาใหม่อ่ะมันก็แตกต่างกับวิโก้หน่อย
ครับ
อะไรเงี้ยเรื่อง อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องยนต์แล้วกันมันอันนี้ GD มันแตกต่างกับ KD หน่อย
ครับในมุมของช่างกล้าเนี่ยเครื่องโตโยต้าเนี่ย สามารถ modify ให้แรงแบบและทนด้วยได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าต้องบอกก่อนที่จะเริ่ม Big Six อ่ะผมก็ทำโตโยต้ามาบ้าง
ครับ
และหลายรุ่นแต่เนี้ยด้วยความที่เราเป็นช่างอ่ะเราเห็นเครื่องยนต์แล้วเราอยากทดลองเพราะตอนนั้นอ่ะเขาออกมาใหม่พอออกมาใหม่เครื่อง GD ออกมาใหม่ปุ๊บอ่ะ ทำให้เรา อยากค้นหาอยากลองอยากอะไรเงี้ยแต่เราก็ได้ทำพอเราได้ทำไป
ครับผม
สักระยะแล้วมามีโปรเจกต์ทีนี้เข้าทาง
ครับ
เข้าทางเราที่เราจะทำเครื่อง GD ตัวใหม่ของโตโยต้า
แล้วเทคนิคการทำเครื่อง GD ให้แรงและทนนะครับเอาพูดมาถึงยุคปัจจุบันนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็เล่นกันโอ้โห 700-800 ม้ากันละ
ต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์ของเขาอ่ะด้วยพละกำลัง แรงม้าแรงบิดของเขามีมาพอสมควรมันแต่งง่ายขึ้นแล้วเทคโนโลยีใหม่ออกมาแต่ละรุ่นของ GD
ครับ
เขาพัฒนามากขึ้นพอพัฒนามากขึ้นปุ๊บทำให้เราต่อยอดได้ง่ายขึ้น
ครับของเขิง modify อะไรก็มีให้เลือก
ครับผม แล้วก็ พวกที่ ทำผลิตภัณฑ์ที่ออกมา รองรับก็เยอะมากขึ้น มันทำให้การที่เรา แต่งหรือ modify ให้ลูกค้าเงี้ยมันมีสำรองไว้แล้ว
คันนี้ทำอะไรไปบ้างเอาเรื่องของเครื่องก่อนตัวเครื่อง
ครับ ย้อนจาก Souped Up ปีที่แล้วนะครับย้อนจาก Souped Up ปีแล้วหนึ่งเลยเรื่อง body ช่วงล่างก็การเปลี่ยนใหม่ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ก็พัฒนาจากปีแล้วเพราะปีแล้วก็อยู่ใน weight ประมาณ600ปีนี้ก็มา700ฝ่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ปรับเปลี่ยนเทอร์โบปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง
ครับ
เพิ่มขึ้นก็กะว่า Souped Up ปีนี้ จะโชว์ผลงาน ดีๆบ้างครับ
โอเคเรื่องของเทอร์โบครับเทอร์โบใช้ของ
เทอร์โบใช้ของพี่หนุ่มเทอร์โบครับผม ใช้เป็น08 TF 08ครับ
ครับผม
Modify
คือด้วยความที่กติกาให้ใช้เทอร์โบแค่ลูกเดียวแต่ว่าอะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เลือกเทอร์โบใหญ่มัน มันแล้วแต่ตามสไตล์ของแต่ละอู่ไล่แล้วกัน
ครับ อันนี้ boost อยู่กี่ปอนด์ครับ
boost ใช้ในการวิ่งอยู่ 70 ปอนด์ครับ คือไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไป
เพราะส่วนใหญ่ที่ฟังในส่วนใหญ่จะประมาณ 80 กว่าหมดเลย
ใช่ครับ แต่นั้นเราค่อย high boost ตอนที่เผื่อเรารอบชิงรอบอะไรเงี้ยเราอาจจะ high boost ขึ้นไปบ้าง
นะครับแล้วก็เรื่องของแคม
cam shaft ก็เป็น cam แต่งครับผมก็มีเพื่อนๆในวงการก็ คือสองค่ายแล้วกัน พี่เบิร์ดหลักห้าเราแล้วก็บอลบุ๊กสุพรรณก็ เหมือนใช้ร่วมกัน
เป็นพันธมิตรอะพันธมิตรของเราครับผม
ครับผม
แล้วมาถึงท่อนล่างอันนี้สำคัญละ
ท่อนล่างก็การ modify ของเราเลย การคิดคำนวณของเราเรื่องแรงอัดจนระเบิดอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
คันนี้ก็น่าอยู่ประมาณคำนวณตัวเลขประมาณ 3,400 ครับผม
3,400 เอาข้อเหวี่ยงอะไรใส่ครับ
ก็ ของโตต้าเหมือนกันครับ ของ ข้อเหวี่ยงก็เป็น KD
อ๋อ
แต่นี้เราก็ทำชักขยายลูกสูบความจุในกระบอกสูบมากขึ้น อะไรเงี้ยครับ
ที่เอา KD มาใส่เพราะว่ามันเกิดมา 3,000 อยู่แล้ว
ใช่ครับมันเกิดมา 3,000อยู่แล้ว
ของเดิมไอ้นี่มัน 2,800
ใช่ครับ เราก็มาใส่เพราะว่ามันใส่ได้เลย ต้องบอกก่อนมันใส่ได้เลย
ครับ ครับผม
แต่ตัว body หรืออะไรต่างๆ ทั้งตัวนี้ก็ยังเป็น GD ไม่ข้ามไป KD หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มันยังอยู่ใน concept เขา
ได้แล้วก็มาถึงเรื่องของปั๊ม
ปั๊มก็ ทางของผมเองครับ ก็เป็นปั๊มส่วนชุดโยงนี่ก็ของพี่แจ็คมังยแพทย์
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าในวงการเราอะ หลังบ้านคือ เราถึงกันหมด มันพัฒนาในวงการ drag ของเราช
ครั่บ
วยกันพัฒนาขึ้นไป
ครับ
เราก็ผมก็ดีอย่างหนึ่งก็ต้องขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆในวงการดีเซลด้วยกัน หรือใน drag ด้วยกันที่ช่วยกันพัฒนา ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยให้คำปรึกษาต่างๆ
มาถึงเรื่องของเกียร์
เกียร์ก็ยังเป็น เกียร์ H Better ยังเป็น Single Mate
ครับ
นะครับ ก็เป็นโตโยต้าของเขาเนี่ยครับ
เป็นเกียร์ GD หรือ KD ครับ
เป็นเกียร์ GD ครับ
6 speed
ครับผม
โอเคแล้ว6 speed เนี่ยมีการเรียงอัตราทดใหม่ไหม
ก็ของผมยังใช้เดิมอยู่
standard เลย
ใช่ครับยังตัวผมเองอะอยากรู้ว่ามันสุดที่เท่าไหร่ แต่ก็น่าจะ ปรับเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่า รถกำลังเครื่องแรงม้า แรงบิดเยอะขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนเฟืองภายในให้มันรองรับแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อัตราทดอาจจะต่ำลง
ใช่ครับ
ไล่เฟืองท้ายเอาหน่อยเพราะเครื่องกำลังดีขึ้น
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็คลัตช์
คลัตช์ก็ BRC ครับ
ครับ
BRC คลัตช์ครับ ก็ขอบคุณ BRC ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ระบบช่วงล่างครับจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้
BRC คลัตช์ ช่วง ปีนี้ผมได้น้องชายเข้ามาร่วม TT โช้คอัพ
ครับ
ครับผมที่มารับผิดชอบดูแลเรื่อง body ช่วงล่าง คือ เรื่องเครื่องยนต์ของเราเรื่อง body ของเขาเลย เขาจัดการให้ได้มาร่วมงานกันช่วงล่างหลังเราเปลี่ยนจากปีแล้วเรายังเป็นแหนบอยู่
ครับผม ครับ
เป็นแหนบปีนี้เราเปลี่ยนเป็น four link เป็น coil spring
ครับ
มาใช้ครับเพื่อให้การเขาเรียกอะไรให้มันดีขึ้นแล้วกันพัฒนาดีขึ้น
ให้ traction มันดีขึ้น
ครับผม
แล้วเป็นไงครับพอเปลี่ยนมาแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นจริงไหม
ก็ดีขึ้นนะครับการออกตัวการอะไรเงี้ย60 ฟุตเราก็ยังเห็น 1 2 1 2 กลางอะไรเงี้ยครับ 1.2
ก็ข้อได้เปรียบนะ four link มันสามารถปรับได้ง่าย
ตั้งได้ปรับได้ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องของการแข่งขันบ้างแล้วล่ะครับลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าปีที่แล้วในสนาม
ครับ
Souped Up เนี่ยครับ สร้างผลงานไว้ยังไงบ้าง
ปีแล้วต้องบอกก่อนก็ เขาเรียกความผิดพลาดหรือความ ที่ฉุกละหุกแล้วกันเพราะว่าตัวผมก็มีงานหน้าร้าน
ครับ
qualify เข้าไปด้วยเวลา 9.8 ก็
ครับ
ยกเครื่องใส่ใหม่ ทีเนี้ย เครื่องระเบิดแล้วกัน
ครับ
พอรอบ battle วิ่งได้ประมาณ200 เมตรเครื่องระเบิด
เอา
เครื่องระเบิดมันที่ระเบิดเพราะว่า มันคลายไม่ออกเราก็รู้แหละเราก็รู้ ว่ามันในนั้นแต่ทีเนี้ยปีเนี้ยเราแก้ไขละเราว่าเราจะทำยังไงมัน
ให้มัน flow ไอเสียมันดีขึ้น
ทนให้มันอะไรมาก ใช่ครับ
โอเค
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแรงม้า มันเยอะขึ้นด้วย
ครับ
นะครับผม
จาก600ก็เป็น700กว่าก็เยอะนะ
700 กว่าก็เยอะนะสำหรับ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าบล็อกเครื่องเขามามันก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนรุ่นอื่นนักอ่ะ มันมามันก็เล็กลง
ครับ
แล้วเรามายัดข้างในให้มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็นั้นแต่ได้การมีการพัฒนา หรือปรับแต่งไปแล้ว
ครับ
ให้มันทนทานขึ้นก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรช่วงนี้หรืออะไรเงี้ยครับ
โอเคครับแล้วก็มาถึงผลงานในปีนี้นะครับเล่าหน่อยครับว่าตั้งแต่สนามหนึ่งที่สุราษฎร์
ครับผม
ใช่ไหมครับเป็นไงบ้าง
ก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ย เหมือนที่บอกว่าผมมาได้น้องมาร่วมงานช่วงล่างอะไรเงี้ยก็เป็นการพัฒนา ร่วมกันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่บุรีรัมย์ ก็ทิศทางที่จะดีนะแต่เวลาวันแข่ง
ผล
ฝนตกพอซ้อมมาดีละกะวิ่งได้เวลาที่ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้ว
ครับ
แต่นี้ฝนตกก็ไม่ได้แข่งทีเนี้ย ก็มาเนี่ยครับ Souped Up
โตโยต้า Racing Mania สนามที่ 3 ก็มาจัดที่ Souped Up Souped Up เนี่ยเราจัดเต็มในเรื่องของการ
ครับผม ครับผม
close track ใดๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราทำให้ดีที่สุด
ครับ
นะครับผมช่างกล้ามีการเตรียมรถยังไงครับมาวิ่งงานนี้
ก็เตรียมความพร้อมต่างๆครับไม่ว่าเรื่องช่วงล่างเรื่องเครื่องยนต์เพราะว่า สนามนี้ วิ่งน่าจะรู้สึก3 วันทีนี้เราต้องเตรียมความพร้อมต่างๆแล้วก็ เรื่อง track เรื่อง ยางเรื่องอะไรเงี้ยเราต้องเตรียมความพร้อมให้ balance กันเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะต้องบอกก่อนว่า
track เหนียว
track เหนียวคือมาตรฐานแล้วกันมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยเขามีสูงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมความมาตรฐานของเราเข้าหากับ
ว่างั้น
track ไปเป้าหมายผมหวังไหมครับผมก็แค่เลข8นะครับ
ครับผม
แต่ก็ จะทำให้มันทนทาน8ยืนยืนยืนก็คิดว่าน่าจะดีครับ
คือเราไม่ผีผามไปแบบเฮ้ยจะเอาเวลาดีๆอย่างเดียวแต่ไม่ทนก็ไม่ได้
ไม่ครับ ใช่ครับมันผมน่าแต่ก็ อาจจะมีเวลาที่สวยๆให้เห็นครับ
ครับผมส่วนเรื่องของการวางแผนการแข่งขันด้วยความที่ Racing Mania เนี่ยแข่งเป็นเก็บคะแนนสะสมทั้งหมด5สนามต่อปี
ครับผม
คืออย่างแรกทั่วๆไปก็คือวิ่งแบบสนามเดียวแล้วจบเลยช่างกล้ามีการวางแผนว่าไงบ้างครับ
คือผมจะอย่างบูธละกันผมจะไม่ใช้เยอะ อาจจะเอาไว้รอบ battle ค่อยใช้เยอะเพื่อ
ครับ
รักษาคะแนนเก็บด้วยเพราะผมต้องมีการเก็บคะแนน
ครับ
ก็ทำไงให้รถอ่ะมันวิ่งได้ เวทและเวลาที่อยู่บนๆแล้วกัน
ครับผม
แล้วก็สามารถวิ่งจบงาน
ช่างกล้าครับฝากอะไรถึง FC บ้าง
ก็ฝากเพื่อนๆหรือ FC ทุกท่านที่เชียร์ช่างกล้าใน Super Revo เนี้ย ก็ฝากติดตามใน Souped Up Thailand 2024 นี้ด้วยครับผมฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ช่างกล้าด้วยครับ
ถ้าคนที่จะมาทำรถกับช่างกล้าบางคนอาจจะมองเฮ้ยช่างกล้าทำแต่รถแข่งรถซิ่งถ้าเป็นรถบ้านๆทั่วไปทำนิดทำหน่อยเนี่ยได้ไหม
ก็ ส่วนเรื่องงานให้บริการไม่ว่า รถใช้งาน รถ จะแต่ง หรือว่าจะรถแข่งช่างกล้ารับทำหมดนะครับผม รถใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยผมก็รับทำหมด สามารถ ติดต่อช่างกล้าได้ทาง Facebook ก็ช่างกล้าชลบุรีครับผม หรือเบอร์โทร 099-356-5695 โทรมาสอบถามมาปรึกษาเรื่องการทำรถได้ครับผมยินดีให้คำปรึกษาก่อนทำครับ
ถ้าใครอยากมาเชียร์ช่างกล้าชลบุรีนะครับในงาน Souped Up เนี่ยแนะนำให้มาที่สนามเนอะมาเจอช่างกล้าตัวเป็นๆ
ได้ครับ
มาสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง
<laughs>
ใครที่ติดธุระจริงๆมาไม่ได้นะครับก็สามารถชมในช่องทาง live streaming Pay per view นะครับ300 บาทดูได้3วันดูได้กล้องทุกมุมในสนามแต่ถ้าบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสขอดูแค่สนุกสนุกก็พอนะครับก็เป็นวัยรุ่นจอเดียวนะครับวันนี้ผมและช่างกล้าก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมครับรายการ Souped Up กลางปีแล้วก็ Toyota Racing Mania บอกเลยเกมนี้ดูกันสนุกยาวๆนะครับได้รับความนิยมแน่นอนสำหรับคนรัก Toyota นะครับวันนี้ผมแล้วก็ช่างกล้านะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ